เยอะเลยน่ะ
16ครับพี่16
โอ้ย
ใช่เหรอ
ครับ ทำไมอ่ะพี่
เปล่าไม่มีอะไร ถามเฉย
พวกงานนัว
โอ้โห
งานนัวโซด
พี่เขาแกล้งผมแรงจังอะ
ฮะ
โอ้โห
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
อะไรนะ
เปล่าเหรอพี่เปล่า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 
ยังไปไม่น่ะยังไม่ได้ทันไปไหนเลย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
หายใจโคตรแรง
เออ
โอ้โห
เอ้ยไปไหนฟอร์ดไปไหน
อืม
มึงรับดิ
รับอะไรวะ
เอ้า พี่หัวร้อนเป็นไรเนี่ย
อืม
ทำไมตัวลอยได้
พี่โหดเลยน้อง
มึงรับดิมึงรับดิ
รับแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ย อุ้ย งานสไปเดอร์แมนด้วย อุ้ย
กูว่าไม่ต้องมีงานแวนนะ
โอ้ยโอ้ย
กูอยากได้พีซีอ่ะ
พี่อันนี้ท่าไหนพี่
ถ้าอุ้ม บิน
บินอ๋อโอเคครับพี่
เอ็งม
มึงพากูไปกลางวงไฟเลย
ี เอ็งมี N Max ปะเอ็งมี N Max ปะ
เอ็นแม็กก็มีพี่
เอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ลงมาลงมา
พี่รีบขึ้นเดี๋ยวรถหายแล้วรถหาย
โอ้ย
โอเค
ไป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 โอ้ย
อ่ะ
พี่กลับมาเล่นแล้วเหรอพี่
แสบหูพี่ อะไรนะน้อง
พี่กลับมาเล่นแล้วเหรอพี่แฮมคิดถึงพี่น่ะ
เป็นค้างคาวน้อง
รันด้วย
บายเอ็มนะบาย
พี่มาเล่นกับใครเนี่ยพี่
คนเดียวน้อง
อืมกรีดซะด้วย
พี่เฟียวไหม
ไปกันปะ
อะไรนะ
พี่เฟียวไหม
ขึ้นได้คนเดียว
อืมไม่ค่อยอะพี่
โอเคน้อง
ขึ้นปะ กูขอมึงไป
น้องอย่าอุ้มพี่อีกนะนี่นะน้อง
เอาใจเย็นใจเย็น
ก็มีงานเดียวอะ
โอ้ย
มีงานซิ่งว่ะ
ฮะเฮ้ย
หมอบเลย
พอเข้าอุโมงค์ปุ๊บเสียงแม่งอันนี้เลยเหรอ
เออประเทศดีจัดอ่ะ
โอ้ยประเทศดีจัดเลย
โอ้โหแล้วไม่งอย่างแรงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออกูลองเห็นด้วย
กูอยากโดนผีหลอกอะ
ฮะ
แบบจำแก่อะ
จัดดิ มึงทับ report ดิ
อืม ไม่เอาหรอก ไปไหนนี่น้อง
ลองเครื่องลองเครื่อง
ลองในเมืองด
เว้ยไอ้ดอปไอ้ดิอปไอ้ดอป กูตาย ไปดอปไปดอป
ไทยผู้ว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวาย
ไอ้ใบไม่มึงอยู่นี่เดี๋ยวใบเดี๋ยวกูถ่ายรูป
อืม
แป๊บนึงนะ
ผมเพิ่งไปดูดวงมาวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าผมอยู่คนเดียวตลอดชีวิตอะ
อื้อหือ
ฮะ
โห
อันนี้จริงผมพูดจริง
ไปดูดวงของจริงเปล่าหมอคนไหนวะ
แบบ ไปดูที่โรงเรียนครับ
ตัวที่โรงเรียน
พอดี ครูเขาดูเป็น
หมอหมอคู่เหรอเป็นคู่เหรอ
หมด
ใช่ครับ
โอ้เป็นพี่พิเตะแล้วจริงพูดอย่างเงี้ย
อืมเป็นพี่พี่ต้องมีก้านคออ่ะ
เออ คือเองเล่น FiveM นะยังไงเองก็ไม่พ้นหรอกเรื่องเนี้ย
เออ
จริงเหรอพี่
โหแล้วทรงเองนี่สาวๆชอบด้วย
ใช่ แต่เองลองพูดเธอคาวดิ
เธอครับ
อุ้ย
<laughs>
นี่ติดอ่ะอ่ะได้เอางี้มาเดี๋ยวพี่พา
สีแดง
ไหนไหนเองพูดแบบเมื่อกี้ดิสวัสดีครับ
เธอครับสวัสดีครับ
อือหือเป็นไง
โอ้อะไรเนี่ย
ไม่เขาชอบเองอยู่เขาอึ้งเขาอึ้ง
อึ้งจริงเหรอพี่
จริง
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเปิด
มาตีได้ตอนไหนอะพี่
ตีได้เลยนะตีเลย เองต้องฟังพี่นะพี่เป็นประธานสีม่วงนะใช่ปะ
หลับ
ปะ ปะไบร์ทเดี๋ยวเราเป็น ประธานสีม่วงนะเพื่อน
ครับพี่ครับโอเคครับประธานโอเคครับประธาน
อุ้ย
ดีมาก
ดู
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
หนูจะปีกไหมคะ
ปีกครับปีกครับ ใส่กรุณาใส่กางเกงด้วยครับ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยชุบผมหน่อยพี่
ใส่กางเกง
ต้องเรียกประธานเนี่ยน้อง
กูไม่มีกางเกงด้วยว่ะฟอร์ด
พี่ชื่ออะไรพี่ประธาน
ซีมองดอย
ซีมังดอยอะ
ใช่
อืม
ซีมองดอยซอยมงดี
เซมองดอยซอยมองเด
ซีมองดอยซอยมงดี
เซมองดอยซอยมองเด
ใช่เองต้องจำว่าพี่สองคนไว้นะพี่เป็น ประธานกับรองประธานสีม่วง
คนเนี้ยพี่ชื่ออะไร
อืมชื่ออันทวิยลูแสกังเย
อืม
อันนยูไซกังเล
อะไรพูดชัดๆดิเฮ้ย
อันนยูไซกังเด
อันทวิยลูแสกังเยอ่ะเอ็งอย่าหลวมดิเอ็งอย่าหลวมดิ
อันนยู
เดี๋ยวพี่ซดเดี๋ยวพี่ซด
ไซกังเลีย
เอ็งอยากโดนซดใช่ปะ
กูว่ามัน
เอ็งอย่า
อะไรพี่
ต้องลอง test ว่ะ
หลวมเด้
งานหิมะว่ะ
เอ็งหลวมอ่ะ
เออไหนเองมอบดิเองมอบดิ
มอบไงพี่
ไหนเองมาให้เตะอกหน่อยวะ
มาว่าเลยมาเลยเออมาเลย
มอบแล้วมอบแล้ว
สวย ถือว่าไอ้นี่เป็น
จริง
อืม
แหลกไหมมีหิมะ
ไม่แหลกเว้ยเฟรมวิ่ง5,000ตอนอะ
ไม่แหลก
นั่นแหละ
โอ้ยแต่ปรับ 4K มันไม่แหลกเลยนะ
เออกู
จริง
4K กูเฟรมแม่งวิ่ง480,000อ่ะไอ้เหี้ย
ของ ของ
จริงจริง
โอ้โห ใช่เหรอ
ประเทศโคตรลื่นอ่ะเออ
จริง
โอ้ยเฮีย
แม่
ประเทศลื่น
กูสาม
ง
จัดเลย
ผมวิ่ง50 พี่ผมวิ่ง50อะ
วิ่งอยู่ ใช่เหรอกูวิ่งอยู่3
กูปรับ
เออ
ล้าน8 เนี่ย
3D อ่ะกูปรับ 3D เล่นอ่ะ
เออ
แม่งโคตรจะดีสคูลอ่ะพี่
เออประเทศโคตรดีอ่ะ
คน
เล่นกันเยอะๆนะ
เออ
คนเล่นแม่งโคตรมี
ครับนี่
ถูก
เสน่ห์อ่ะ
อืม
ดีป่ะ
คนเล่นสวยน่ารักทุกคนอ่ะโคตร
ถูก อือหือพูด
แม่งโคตรมีเสน่ห์อ่ะ
มีเสน่ห์อ่ะมอง
ถูก
เวลาเล่นดีสคูลแม่งโคตร
ถูก
คือมองคนเล่นดี
มีเสน่ห์อะ
อือหือ
ปุ๊บอื้อหือโคตรมีเสน่ห์โคตรชอบโคตรใช่โคตรส
หือ
แม่งมีเสน่ห์
สคริปต์
เปคอ่ะ
จัดอ่ะ
อาวุธก็ดี
เมืองดีครับเมืองดีเมืองดีครับเมืองดี
คอมมูก็ดี เออ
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 เออเออว่าไปว่าไปน้อง
เออเออ
แม่งโคตรจะดีสคูลอ่ะ
เออ เออ
เมืองดีครับเข้ามาเล่นกันได้ครับเมืองดีครับ
ถูกครับ
เออ
ผมว่าจะชวนเขามาหน่อยพี่เราว่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไร
เฮียกูตกใจ
<laughs> ตกกระจายเลยเหรอ
พี่แมนอยู่สีม่วงพี่แมน
เฮ้ยเดี๋ยวข้างห้องด่ากูอีก
โอ้ยใครเล่นดีไม่ค่อยมีเสน่ห์แล้วพูดตามตรงเลย
จริงจริงจริง
ใช่พี่ เล่นแล้วหล่อครับเล่นแล้วหล่อ
แม่งโคตรได้ดิฟสโคอ่ะ
ถูก
จริง
เล่นแล้วหล่อหน้าตาก็สวย
อื้อหือเป็นนี่หว่าไอเนี่ย
ที่เล่นเก่งเพราะว่าเล่นดิฟสโคนะนี่
<laughs>
จริงพี่จริง
ที่เล่นอาวุธโหดไม่ใช่อะไรแล้วมาฝึกที่ดีไหม
จริง
เล่นไม่ได้อะเกงในมันโผล่อะทำไงอะ
มันจะดูออกปะวะทำอย่างเงี้ย หิมะต้องเอาหิมะออกไหม
เฮ้ยเล่นได้ไหมอะขอเล่นด้วยนะ
อุ้ยสีม่วงดิ
โอ้ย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 ใส่
สีม่วงสีม่วงใส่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 เลย
เออใส่ดิ
ดิใส่ดิเออเออ
สี
เออ
เออ
ม่วงใส่
เอออานัวอานัว
เออ เฮ้ยสีม่วงฟังประธานดิ
สีม่วงใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออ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 ใส่เลยใส่เลยใส่เลยจะให้ประธานตายประธานตายชุบประธานก่อนนะ โลโลโลม่วงม่วงชุบประธานก่อนนะม่วง
เอ้ยกูโดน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  เอ้ยกูโดนกูโดน
คนออกมาคน
เอ้ยเอาหน่อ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 ยน้อง
อย่าตีกันครับอย่าตีกันครับอย่าตีกันครับ
สวยน้องสวยสวยซ้ำดิน้อง
เป็นไร โอ้ยอย่าตีกันดิ
สีม่วงหน่อยสีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วงลีสีม่วงลี สีม่วงลีเพื่อนนะ สีม่วงลีเพื่อน
เย้
โดนซ้อนนะโดนซ้อนนะ
ใครปล่อยให้ประธานนอนนอนนานไหมนี่ สีม่วงลีเพื่อนหน่อยสีม่วง
เฮียกูบอกให้ชุบประธานก่อนแม่งปล่อยกูเซอร์
พี่ใหญ่เขาดึงนะ
กักศพด้วย สีม่วงลีหน่อยสีม่วงสีม่วง สีม่วงลีเพื่อน
อ่ะพี่ผมบูทให้ พี่มาให้บูทหน่อยพี่
โหลเองไม่ไปเล่นน่ะสีม่วง
เฮ้ยพี่กูตาย
ตายตาย
ไม่อย่าลงเยอะดิ
เอ้ยเองไปช่วยเพื่อนเอ้า
เฮ้ย
สวยเพื่อนชุบประธาน
โทษทีครับพี่โทษทีโทษทีโทษทีครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวละ
สีม่วงรีเพื่อนกันสีม่วงสีม่วง เอ้ยกูตาย
เพื่อนก่อนพี่ชมพู
นี่ไงเรียบร้อย ตายหนึ่ง
พี่ได้โซนนะไม่ต้องตีพี่
ไม่ชอบเปิดเพลง
รอเพื่อนออกมาจุด พี่กัน
ตายสอง
เว้ย
เพิ่ม
ชูไปพี่ชูไปจากกันให้
สวยสวยสีม่วงเกินสีม่วงเกิน สีม่วงเกินเพื่อน
ค่อยได้โซนพี่ค่อยได้โซน อ่ะออก
แล้วกูตาย
เพื่อนหน่อยพี่ติดกับกู
เอ้า
ทำไมกูออกมาตัวนี้เหมือนกันเลยวะเออ
เอ้า แล้วเอามาตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้กำลังเป็นประธานสีม่วงเลย
เออ กำลังได้หนัวเลย
เช็คเลยปะเช็คเลยปะ
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดขอลองท่าหน่อยดิ นี่ท่าอะไรอ่ะ ทำไมท่าเยอะจังวะ
หืม
เอ้ามันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
อ่ะรักแรกพบอันที่สามอ่ะ โอ้โหย
<laughs>
<laughs>
แมงเมืองของคนมีคู่นี่ว่ะ
เออ เปลี่ยนใหม่ เอาท่านี้ แก่งกล้ามากเลยกู อืม ท่ากอดกอดอ่อนอ่อนอ่ะ อือหือ แม่งเหมาะกับคนมีคู่จัดเลยว่ะ
เนี่ยมันได้อินนะนะ
เออ ท่าเนี้ย โอ้โหย
โอ้โห
ก
โคตรูแมนอ่ะ
ไม่แมนกู กูโคตรแมนอ่ะไอ้เหี้ย
แมนจัดเลย
อ่ะท่านี้ อ้าว
เอ้า
นี่ท่านี้ไม่ใช่
ตอนนั้นวะ
อ่ะท่านี้ อือหือ
แม่งโคตรไททานิกอ่ะ เออ
เออ
สวัสดีครับมัม
ไอ้นั่งเรือสำเภาหรือเป
ว่าท่านี้มาว่ะนี่ท่านี้ท่าอะไรไม่รู้มาจัดท่านี้ อ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หรอ
มีนุ่มเราไหมอะ หรือว่า
ท่านี้ อื้อหือ
โอ้โห
เต็มคาราเบอร์
วิดวิววิดวิว
<laughs>
มีวิดวิวอ่ะจังหวะนั้น
airdrop จบยังวะอุ๊ยจบแล้ว
จบไป
งานวะเอาเอา
คนเยอะจัด
ทำไมลงวะ
โอเคครับเจครับ
ก็ไม่ทำอะไรก็มันไม่รู้มันทำอะไรก็ลงตอนอยู่ในเมืองไม่มีทำอะไรหมดเวลาแกงก็ลง
ใช่เหรอ
สีชมพูคนโคตรเยอะอะ
ใช่
ทำไมรีบลงอ่ะ
เอ้าก็บอกอยู่มันไม่มีอะไรทำในเมืองอ่ะ เฮ้ยพี่ขอแฟชั่นนี้ได้ไหมไอ้ปลาฉลามนี่ได้ไหมเอา
ชุบหน่อยพี่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะมาเดี๋ยวมาใหม่ หาอะไรกินแป๊บนึง